เมื่อวันพุธที่ผ่านมาประเทศไทยได้ส่งตัวเจ้าพ่อการพนันชาวจีน
Has extradited a Chinese gambling.
ซึ่งเป็นเจ้าของศูนย์กลางการต้มตุ๋นข้ามแดนไปยังจีนแล้ว เขาถูกกล่าวหาว่าดำเนินกิจการเว็บไซต์พนันออนไลน์และต้มตุ๋นออนไลน์ในกัมพูชาและเมียนมา ชายคนดังกล่าวคือฉือเจ้อเจียงได้พัฒนาเมืองใหม่ย่าไถในพม่า ซึ่งกระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่าสถานที่แห่งนี้ฉาวโฉ่ในเรื่องการพนัน การค้ายาเสพติด การค้าประเวณี และการต้มตุ๋นที่มุ่งเป้าไปที่ผู้คนทั่วโลกโดยเฉพาะชาวอเมริกัน เขาถูกตำรวจไทยจับกุมในเดือนสิงหาคมปี 2022 ตำรวจไทยกล่าวว่าเขาจะถูกพิจารณาคดีในจีน สหรัฐได้กำหนดมาตรการลงโทษฉือเจ้อเจียงในเดือนกันยายน ก่อนหน้านี้เขาเคยกล่าวว่าการถูกดำเนินคดีของเขามีแรงจูงใจทางการเมือง โดยอ้างว่าเกี่ยวข้องกับความมั่นคงของจีน แหล่งข่าวเปิดเผยกับ Epoch Times ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยถูกพรรคคอมมิวนิสต์จีนเกณฑ์ไปทำโครงการในต่างประเทศ แต่ต่อมาก็ทะเลาะกับปักกิ่งหลังจากต่อต้านความพยายามที่จะยึดครองโครงการย่าไถของเขาในพม่า